สวัสดีค่ะ พบกับช่อง amuletpura อีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องเรามีเพชรหน้าทั่งขนาดน้ำหนัก 1.905 กิโลกรัมมาให้ชมกันค่ะ ซึ่งเพชรหน้าทั่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดธาตุกายสิทธิ์ของดีของขลังแดนใต้ เพชรหน้าทั่งที่ทางช่องเรานำมาให้ทุกท่านได้บูชากันนะคะ มาจากจังหวัดพัทลุงค่ะ ในสายมูนะคะ จะเรียกเพชรหน้าทั่งว่าหินเรียกทรัพย์ แต่ในชื่อของทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะชื่อว่าแร่ไพไรต์ค่ะ เพชรหน้าทั่งที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ มีเจ้าเข้าเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ คลิปนี้นะคะก็ถ่ายก่อนที่จะจัดส่งให้กับผู้มีอุปการะคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ หมุนให้ชมด้วยค่ะ ถึงความงามความระยิบระยับของเพชรหน้าทั่งค่ะ ว่ากันว่านะคะ ถ้าหากเราได้บูชาเพชรหน้าทั่งนะคะ เพชรหน้าทั่งเนี่ย นอกจากหนึ่งเลยนะคะ ปรับฮวงจุ้ยในบ้านแล้วนะคะ ยังดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองให้กับผู้ที่บูชาด้วยค่ะ และถ้าหากว่าเราขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือว่าท่านที่ขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะเพิ่มพูนความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัวนะคะ โบราณท่านว่าค่ะ ให้นำเพชรหน้าทั่งฝังที่4มุมบ้าน ก็จะยิ่งเพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับครอบครัวนั้นๆด้วยนะคะ แต่ละไว้ก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าหากเรามีเพชรหน้าทั่งแบบชิ้นแบบนี้นะคะ บูชาไว้ที่บ้านนะคะ ก็ถวายน้ำสะอาดหรือว่าน้ำฝนวางในที่อันสมควร แล้วก็บูชาด้วยดอกมะลิค่ะ ก่อนออกจากบ้านหรือเมื่อออกจากบ้านเพื่อไปหาโชคหาลาภ หรือว่าวันไหนต้องออกจากบ้านเพื่อจุดประสงค์ของโชคลาภนะคะ ก็ให้อาราธนาอานุภาพเพชรหน้าทั่งกล่าวคาถา3จบนะคะ ก็คือจุติจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ กล่าว3จบค่ะ